1 2 3ครับ
มิวซ้ายหน่อยจ้า
มิวโป๊ปขอกล้องกลางด้วยกล้องนี้นะ1 2 3ครับ
ได้นะครับ
ขอกล้องกลางด้วยครับขอกล้องกลางล่างด้วยโป๊ปพี่โป๊ปกล้องนี้นะ1 2
ตรงนี้ด้วยครับ
กล้องนี้ด้วยจ้าโป๊ปมิว
ตรงนี้นะครับ
สามเลย อ่ะ พี่คะเดี๋ยวต้นขอภาพ ภาพยากกันนะคะ
โอเค ครับ finish ครับ this camera ครับ โอเค โอเคไหมครับ ภาพนิ่งโอเคไหมครับ ภาพนิ่งโอเคครับ โอเคเลยครับ
ดูค่ะ
ภาพนิ่งหยุดถ่ายแป๊บนึงนะครับ
ไอ้โบอย่าลาไปหลังหน่อย
ได้ครับ
ครับ
ก็ดีใจค่ะที่ทางงานได้เชิญพวกเรามา คุยกับ
เราเนี่ยไม่ได้ออกงานด้วยกันครั้งแรกเดี๋ยวเราเลย
ไม่ได้เจอกันนาน ก็ไม่ได้เป็นเท่าไหร่เพราะว่าเจอกันมานาน ด้วยค่ะ
ปีแล้ว
ไม่ได้เจอกันมานาน โอ้ยไม่หรอก
<laughs> ทำงานด้วยกันมาจริงๆก็คิดถึงทีมงานทุกคนนะ
ใช่
เพื่อนในกอง อยากมาร่วมงานกับ ช่อง3
จะมาออกงานวันนี้
ครับ ก็ยังไงอ่ะก็ดีใจที่คนก็ยังไม่ลืมละครตั้งแต่ ละครมันก็ทำให้คนมีความสุขเขาก็ยังจำเราได้
ไปเหยียบตีน
แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานกันก็หวังว่า อนาคตจะมีละครด้วยกัน
ก็ดีใจค่ะที่เหมือนกับ คนหลายๆคนที่เขาแบบว่าเรายังไม่แบบยังไม่รู้อะไรเงี้ยก็แบบว่าดีใจว่าเหมือนกับเขาแบบ
เฮ้ย
ยังไม่ลืมความสัมพันธ์ของเราอะไร
ฮะ อะไรนะ
อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอ้า ดูดีเกินเลย
อ้าวถามต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอ
ตัวเขาก็หล่อไง
เฮ้ยไม่หรอกจริงๆอ๋อหรอโอเค
ไม่เพราะว่าพี่โป๊ปเขาก็หล่อ ชมกันไปชมกันมาอย่างเงี้ยแหละค่ะปกติ
ชมกันเองอะนะ
เขียน
นึกไม่ออกเลย คนของเราเพื่อนที่คุยอยู่ ก็ไม่ได้บอกค่ะ ก็ไม่ได้บอก
เอามาเลย
เราก็ไม่ได้บอกว่าต้องไปรายงานเขาเหมือนกัน
เนี่ ยกล้องสวยกล้องสวยๆมา
ไปถามกันเองไหมถามกันเองได้ไหมถามกันเองดีกว่า
ถามกันต่อหน้าเลยเหรอ อะไรนะแต่ว่าไม่มีอะไรนะสเปคหรือเปล่าหรอเขาก็คงเป็นคนหล่อน่ารักก็ ไม่ชมตัวเองหล่อจะตาย
เฮ้ย
เขาก็เป็นคนหล่อน่ารัก อ๋อไม่หรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเป็นพี่น้อง
ตอนนี้เราเริ่มบรรลัยกัน
ว่ายังไม่มีอะตอนนี้
แบบกันไป
พี่ไอมากเลย
ครับ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
เดียวเลย
มิว
ใช่ แบ่ง
เธออย่าเพิ่งนะเธออย่าเพิ่งออกไปก่อน
แม่แม่แม่
อืม
ก็ มันจะมีแค่น้ำมันที่แข็งแน่นอนอยู่สอง ไม่ธรรมดาแล้ว ได้ภูมิใจมาก ไม่ได้ คนทำเยอะกว่าผม ทำเยอะกว่าผมอีกโดยที่เขาไม่ได้เอาหลักพระเยอะ ไม่รู้เรา เยอะเราเทียบกันไม่ได้แค่เลี้ยงข้าวเดียว นิดหน่อย อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง เดือนละ2 ครั้ง แบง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 
ขอบคุณครับ
ครับ